ทิ้งไม่ลง
Happy birthday to you เสื้อตัวนี้พ่อกับแม่เลือกนานมาก ลูกต้องชอบมากแน่ๆ
เธอ เราว่ากระโปรงตัวเนี้ย เหมาะกับเธอมากเลยอะ
จริงเหรอ
แม่ หนูมีนมแล้ว
ลึกสุดใจ
ตัวเอง อย่าลืมใส่เสื้อที่เค้าซื้อมานะ
ไม่ไหวจะคอย
รอก่อน มีทีเด็ด ไปรอที่เตียง
ซอกซ่อนหา เจอจนได้
พ่อ เดี๋ยวแม่ซักหมดนี่เลยนะ
อืม
หาอะไรอยู่เหรอพ่อ
เปล่า เก็บตู้อยู่
ห้องนอนเงี้ย วิกฤตชัดๆกำจัดวิกฤตในห้องนอนด้วยตู้เสื้อผ้าอิเกียไม่ต้องทิ้งเสื้อผ้าอะไรเลยเพราะมีชั้นเก็บเยอะแขวนเสื้อผ้าได้สบายๆไม่อัดแน่นไม่ต้องออกแรงแหวกหาเสื้อแล้วฟิตกับทุกพื้นที่ไม่มีซอกให้ล้วงเป็นระเบียบเรียบร้อยแถมยังเหลือที่ให้วางเสื้อใหม่เพิ่มหาของง่ายไม่ต้องกังวล เริ่มต้นที่ 6,620 บาทอิเกียมาง่ายบางนากม. 8